เนี่ยบอกแล้วดูไอ้เขาเรียกอะไรเอวี
เฮ้ยมาแล้วว่ะ โหลด โหลด squad member แล้วว่ะ
เฮ้ย มามาว่ะไป
ครบทีม
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
สวัสดีครับโคตรลื่น
โคตรลื่น
ดีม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 ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็น
เอาเอาเอา
ทุกคน โอ้ยพลทหารเหล่านี้
เอาละพลทหาร
เล่นยา
รายงานตัวของพวกเจ้ามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยขอสุดท้ายขอสุดท้าย
สวัสดีครับผมชื่อพลทหารถุงมารายงานตัวเร็ว โดนยิงไม่เอาเอาดีๆเอาดีสวัสดีครับผมพลทหารม่อนเซลวันนี้ผมจะมากินจิ้มแจ่วอะไรอ่ะ
หมดแม็ก อ๋ออ๋อถูกแล้วเหรอ
เออถูกแล้วปะผมม่อนเซลจิ้มแจ่ว
อ่า
ไป คนต่อไป
ครับผมพลทหารเดมี่ครับมาพร้อมกับปืนกลหนักที่ไม่มีกระสุน
สวัสดีครับผมชื่อหมื่นตำรวจประจวบคีรีขันธ์ครับ
จบแล้ว อะไรอ่ะเอาหมอช่วยหมอช่วย
ช่วยหมอทำหน้าที่หน่อย
ระเบิดอะไร เล่นระเบิดกันทำไมเนี่ย
เล่นระเบิด แล้วระเบิดก็โดนตัวเอง
แย่จริงๆเลยเชียว
ไปบุกไป
อย่าให้รู้นะเป็นใครเป็นคนพูดครับเนี่ย
เอ๊ะเขาอยู่ไหนกันนะเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง นี่ไงนี่ไง
เอาเล่นกันอยู่แต่งปืนอยู่เลย
เฮ้ย อย่างแม่น
สวัสดี
มาพร้อมแล้ว
นะโผล่ไปแป๊บ โผล่ไปแป๊บเดียวตุย
เยี่ยวยังไงมันเยี่ยวยังไง
ฉันกลับมาแล้วฉันพร้อมจะช่วยเหลือคน
มันเยี่ยวยังไงพี่มันเยี่ยวยังไง
มาครับผมช่วยเหลือตัวเองครับสวัสดีครับคุณ
เฮ้ย
พี่มันเยี่ยวยังไงพี่
คุณมีอะไรช่วยครับ พี่บีมีอะไรช่วยไหมครับ
มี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 
โดนโดน
มีอะไรครับ
มีเลิกบังหน้าจอ
โดน
ช่วยอะไรครับอ๋อ
โอ้ย โอ้โห
ปืนผมหายช่วยด้วย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
นี่ไง
ปืนผมหายเหลือแต่พก
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
มาแล้วมาแล้ว
ใครวะหน้านอนอยู่
ผมจะลุยแล้ว
ช่วย ช่วยคุณเวฟช่วย
ช่วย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 จำหน้าเราไว้นะ
หมอหมอหมอ หมอไม่ช่วยอ่ะหมอหมอไม่ช่วยอ่ะ
หมอหมอปืนหายหมอปืนหาย
ดูดิ
เออหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอไปช่วย หมอกำลังมาหมอกำลังมาหมอขอปืนหน่อย
เป็นหมอภาษาอะไรเนี่ยโอ
ทิ้งปืนทิ้งปืนเร็ว้ ทิ้งปืน
ทิ้งปืนเหรอ
เฮ้ยเอาปืนมานั่นระเบิดนั่นระเบิดสูสูนั่นระเบิด ปืนมันมาแล้ว
แซวมีคนมา
มันมาแล้ว เอาปืนพกปืนพกฆ่าเออตายตายตายเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนเดี๋ยวแป๊บนึงช่วยเพื่อนก่อน
สวยแซวแซวแซวเก็บปืนเก็บปืน แซวแซวหลังมาแซวว่า
ใจมันรักในการหมอ
แซวเราตายแซว
ไหนเฮ้ยปืนได้ได้ได้ตายก่อน ลาก่อนนะทุกคน
ใครเขายิงวะ บีแถวนี้มีคนหรือเปล่า
บึ้ม
มีมีมีเพียบเลย
ไปปรับแต่งก่อนนะ
ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย้
โอ ย กี่ทางวะเนี่ย
เออเอา
ปรับแต่งมาพร้อมแล้วหมอมาแล้วหมอเอาปืนมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไหนพลทหารทุกคนหมอมาช่วยหมอมาช่วย
บนบน โอ้ยขอขอเลือดหน่อยแซวขอเลือดหน่อย
หมอ หมอกำลังไปช่วยหมอกำลังช่วยเดี๋ยวหมอปลาไปแปดเมตร
ฮะหมอปลา
เรียบร้อยเรียบร้อย เออหมอปลาหมอปลามาแล้ว
ไม่หมอปลาไม่ไปไม่
แซวขอเลือดหน่อย
หมอลงมาแล้วหมอลงมาแล้วหมอเลือดเสียเหมือน
ไม่ไปปราบสัมภเวสีเหรอ
แซว
กันเอาไปไปอยู่ไหนแล้วอ่ะหนีหมอทำไมอ่ะไหนก็เลือดเต็มแล้วนี่
ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
หมอหมอช่วยด้วย
อ่าหมอให้หมอฟรีอะไรอะไรเดี๋ยวหมอไปช่วยหมอกำลังไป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 หมอมาช่วยแล้วอืม
หมอ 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 หมอหมอ หมอ หมอหลอย
ช่วยเสร็จ
หมอหลอย
หมอหมอหลอย
นักเรียนบีนักเรียนโอ้ยโอ้ยตายหมอหมอตาย
หมอหมอหลอย หมอ หมอหลอยหมอหลอย
อะไร
หมอ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
หมอหมอ
ศพใครข้อเด่นวะ
อะไรอะไรเรียกหมอทำไมหมอตาย
หมอ หมอหมอ
หมออ้อยหมออ้อยหมออ้อย
หมอเรียกเรียกหมอทำไม
หมอช่วยหมอ
อ้อย
หมอหมอช่วยอะไรสูสูสูโดดหน้าต่าง
ไปไปเกิดเกิดเกิด
มาแล้วหมอช่วยแล้ว
หมอหมอ
ช่วยช่วย
หมอช่วยช่วย
หมอ
ช่วยเออ
เออหมอหมอมาช่วย
หมอหมอ หมอหมอเออหมอ
ไป เออเรียกแต่หมอเนี่ยเป็นไรนะฮะ
หมอ
ไปด้วยกัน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 
หมองงหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยหมอ
ดูเลยดูเลย
ไปไปไปตามมาตามมาตามหมอมาหมอจะพารอด
เฮ้ยซ้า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 ยโอ้โหหมอ
ไปคนไปคนสวย
เออ
หมอ
สวยหมอหมอสวยหมอ
หมอหมอหมอไม่รอด
หมอหมอ
ทุกคนรอดแต่หมอไม่รอดอะไรหมอเรียกหมอทำไมเนี่ย
หมอ
โอ้โหอย่างเยอะคว้างระเบิดไปนู่นอ่ะ
ช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วย
เฮ้ยไปแล้วคุณเวฟ
มันเยอะเกินเฮือ
โอ้ไม่มีใครช่วยหมอเลย
หมอ
หมอนี่ช่วยทุกคน
โอ้มากันเป็นสาม
เฮ้ยคุณเวฟปาระเบิดได้ตัวหนึ่งว่ะ
ไม่เป็นไรหมอตายก่อนนะ เดี๋ยวหมอไปเอายาเป็นถังมานะ
โอ้ยช่วยด้วย หมอหมอช่วยด้วยหมอ
ไงอ่ะปาระเบิดแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
หมอ
หมอหมอ
โอเคปะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมอหมอเกิดแล้วกันนะหมอรีบเกิด
หมอ หมอ
หมอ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 
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยเรียกแต่หมอวะเฮ้ยเฮ้ย
หมอ
หมอ
มันมีคนอื่นให้ช่วยเหรอเฮ้ย
หมออยู่หลังหมอหมอข้างหน้ามีคนหมอหมอ
อะไรอะไรยาไปอื
หมอหมอ
โอ้ครับ
หมอหมอ
เฮ้ยเรียกแต่หมอวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้หมอตายหมอตายช่วยหมอบ้างช่วยหมอบ้าง
หมอ โอ้ยโอ้ย
หมอหมอคน
หมอหมอ
โอ้ย
คนคน
มีคนมาหมอหมอตาย
หมอ
ไม่ทันหมอหมอตายแล้วโว้
หมอตายหมอหมอเราจะตาย
เฮ้ยอุ้ยหมอ
ช่วย
อุ้ยแม็กหมดเอา
หมอ
เออช่วยหมอหน่อยช่วยหมอหน่อย
หมอหมอโอ้ยหมอ
โอ้ยหมออ้อยไม่ใช่หมอไม่ได้ชื่ออ้อยหมอชื่อสมศรี
หมอ หมอ
หมอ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 สมศรี
หมอหมอ
เรียกหมอทำไม
หมอ
หมอสมศักดิ์
หมอกำลังไปหมออยู่ไหน
หมอขอความช่วยเหลือไม่มีใครช่วยเหรอ
หมอ
เออไม่มีใครช่วยหมอไปช่วยอย่างเดียว
หมอ
อยู่ไหน
หมอหมอเราอยู่หลังนะ
อะไรเลือดยังไม่ลดเรียกทำไม
หมอ
หมอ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 
หมอหมอหมอ
หมอหมอหมอเราด้วยหมอหมอ
โอ้ยหมอ หมอหมอ หมอหมอหมอมาช่วยคนก่อนนะ
หมอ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 
หมอมาสอยคนก่อน โอ้ยหมอหมอตายหมอ
โอเค
โอ้ยโอ้ย
ตายซอยหมอหน่อยซอยหมอหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอหมอผมหนีก่อนนะหมอ
ช่วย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 
ผมช่วยไม่ได้หมอ
เออจำหน้าเราไว้จำหน้าเราไว้เราอะ
หวังว่าจะไม่ตายนะ
โอ้ยหมอหมอ
เออดีมาก
สวย
ดีมากที่ช่วยหมอคนดีคนดี
อุ้ยอุ้ยหมอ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 
อะไรอะไรเอายายาอ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนบนหลังคามีคนคว้าระเบิดไปนู่น เลยไปไหนวะเนี่ย
เอา เอาระเบิดไป หมอจำเป็น
หน้ามันมีคนโผล่ปืนขึ้นมาเห็นไหม
นี่นี่นี่มีหมอมีคนวิ่งมา
หมอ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 
อะไรอะไร
หมอหมอ
เรียกไม่มีเรียกไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยบนหลังคามีคนระวัง
เอ้ย เอ้ยไปไปตามหมอตาม
หมอหมอหมอ หมอ
อะไรหมอหมอหมอกำลังไปช่วยแป๊บนึง
หมอหมอหมอ
ไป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 
หมอหมอหมอมาช่วยแล้ว
หมอ
ปึ๊บ
โอ้ยหมอหมอหมอ
ช่วย
เฮ้ยเรียก
หมอ
เออสวยสวยสวย
หมอทั้งวันเลยเว้ย
หมอตายจริงหมอเฮ้ยหมอ
ช่วยช่วย ช่วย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 
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
หมอ
หมอหมอโค้งไปหมอหมอโค้งไปไหน
เอ้ยมานอน
หมอหมอหมอ
หมอเฮือ
หมอนอนหมอนอน
หมอหมอหมอช่วยอีกหมอ
หมอหมอแซว
พอดีหมอง่วงผมหมอง่วง หมอง่วงหมอนอนก่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หมอตาย
หมอหมอหมอ
หมอตายหมอตาย
หมอ
ช่วยหน่อยช่วย
โอ้โห
หมอหมอหมอช่วยหน่อยหมอ
เฮ้ยไม่พกยาไปเยอะๆเฮ้ย
ช่วยหน่อย
หมอ หมอ
หมอ
หมอหมอหมอ
หมอเราเราอยู่หลังนะ
หมอหมอหมอไม่ช่วยแล้วนะ
หมอ
เฮ้ยมีมีสไนมีสไนมีสไนสองเฮือหมอ
ตื้อตื้อแบบนี้ทีหลังไม่ขายให้แล้วนะ
หมอ หมอไม่เห็นใจพวกผมบ้างเหรอเนี่ยพวกผมนอนกลางสนามเลยหมอมาเดินเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย
อะไร นี่นี่หมออยู่เนี่ย
เฮ้ยเซลเซล
เฮ้ยหมอหมอ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหมอหมอหมอ
อืม เออ
สองคนสองคนสองคนช่วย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 
หันหลังหมอหมอหันหลังมา
เออ
หมอ
ไม่หันไม่หันหมอช่วยคนอยู่
เออ
หมอ
หมอหมอ
หมอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมอช่วยคนอย่างเดียว
หมอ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  หมอหมอ
เออหมอหมอนอน
หมอ
ล้มสามเลยว่ะ
เออไม่ไม่หมอไม่
แป๊บนึงนะ
นี่ก็เรียกช่วยไม่เห็น
หมอ ไม่หมอไม่หมอเร็วเร็ว
หมอหมอ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่หมอเร็วเร็ว
หมอหมอ
เร็ว
เออช่วยหมอ
อุ๊ยใครวะ
หมอนี่หมอไง
จำหน้าเราไว้หมอ
จำไม่ไม่จำหน้าผมไว้ผมคนช่วยคน
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยช่วย ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยเราจะตายปะเนี่ยเอื้อ
หมอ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 
เออ
หมอ
หมอหมอหมอ
เออเอาเอาเข้าไป
หมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
ช่วยอย่างเดียวไม่สนอะไร
เอือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอที่หนึ่งแล้วนะเฮ้ยหมอที่หนึ่ง
เฮ้ยเราเราเราสี่อันดับติดแล้วพี่เอาว่ะ
ช่วย เออว่ะ
โอ้ช่วยกันช่วยกันจนอันดับหนึ่ง
เอาว่ะ
แต่หมอช่วยจนได้ที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ยหมอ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 
อะไรวะเรียกแต่หมอวะเนี่ย
หมอหมอ
หมอไปเอาขวานมาก่อนนะแป๊บนึง
หมอมาทำอะไรอ่ะ
เอามารักษาคนเหรอ
เอามาทุบหัวคนเรียกเนี่ย <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหมอจะไปช่วยแล้วนี่หมอจะมาแล้ว
อุ้ยหมอหมอหมอ
เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มีคน
หมอมาช่วยแล้วหมอมาช่วยแล้ว
โอ้ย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 หมอหมอ
หมอกำลังไปหมอกำลังไป
อุ้ยหมอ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 
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหาไม่เจอโอ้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 หมอตาย
หมอหมอ หมอหมอ
หมอทะลุกำแพง
หมอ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 
หมอหมอ หมอ
เฮ้ยเป็นหมอสี่คนเลยเป็นหมอสี่คนเลย
เฮ้ย เฮ้ยพูดชัด
ศัตรูศัตรูเต็มเลยหมอ
หมอหมอหมอ
เรื่องของเรื่องของศัตรู
เย
เฮ้ย ชนะอ้าวดี
้ โอ้โหหมอหมอไม่ช่วยอะไรอ่ะ
เป็นไง
น้ำหลิววะ
อืม หมอผิดเองหมอขอโทษนะหมอขอโทษนะ
แพ้เลยอ่ะ
หมอน้อย
<laughs>
หมอน้อย หมอน้อยเฮ้ยแต่เราสี่อันดับติดเลย หนึ่งสองสามสี่เลยเอาว่ะ
เอาอ่ะ
เออว่ะ
โอ้
เออ
น่ะหมอหมอไม่ได้ยิงหมอแต่ช่วยอย่างเดียว
หมอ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 
หมอที่หนึ่งว่ะ
<laughs> ปวดหัวเลยคุณหมอ
แล้วมันมันโยนโยนยายังไง
สามสาม
สามสามสาม
อะหมอ
โยนโยนยาสามหมอหมอ
สาม
สวมเหรอ
เรียนมาเปล่าเนี่ยหมอเรียนการแพทย์ไม่ได้จบมาเปล่าเนี่ย
อ๋อผมเป็นหมอฝึกหัดครับ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
หมอหมอฝึกหัดไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอสอน
หมอหมอหมอ
หมอหมอหลัง
หมอเจอคนหมอเจอคน
หมอหลัง
หมอเจอคน
โอ้ยโอ้ยหมอหมอบนหลังคาหมอหมอหมอบนหลังคาหมอ
เออหมอยิงคนหมอยิงคน อุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บนหลังคาสองตัวเลยหมอ
หมอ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 
หมอช่วยเดี๋ยวหมอกำลังไปช่วยโอ้โหเป็นหมอแล้วยังให้หมอช่วย
หมอหมอหมอ
เดี๋ยววะ
หมอต้องช่วยคนนี้ก่อนหมอ
หมอ
เฮ้ย
มันจะลด
หมอ
มีคนคนมีคน
หมอเวฟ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 
ไป เอ้
อะไรอะไรอะไร
ยช่วยโอ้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 ยช่วยหมอบ้างดิโอ้ย โอ้ยหมอล้มอีกแล้วเหรอหมอ หมอยิงปืนเป็นไหมหมอ
หมอ หมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
ระเบิดหมอ หมอลีก่อนนะ
หมอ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 
หมอนี่ก่อนระเบิด เออหมอหมอ
หมู
หมอมาแล้วหมอหมอบี
อุ้ยตกใจ
เออ
หมอบีนี่หมอ
ตกใจ
สวยสวยสวย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมอเว็บไปไหนหมอเว็บ
เฮ้ยเฮ้ยประตูประตูประตู
อ่ะอ่าหมอเว็บกลัวประตูเออเป็นโรคกลัวประตูเหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรักษาให้
ขอนอนพักก่อนนะ
อ่า ชานันสปัดชัยเยอะ
หมอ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 
อะไรไล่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 
ช่วยช่วยช่วย
หมอมาแล้วเรียกแต่หมอ
หมอมาช่วยหมอ
อ่าหมอเดี๋ยวหมอกำลังไปช่วยหมอไปหมอเวฟไป
หลัง
หมอเซล
หมอหมอหมอผมโดนหมอยิงหมอ
หลังหลัง
เอ้ยหมอขึ้นบันไดอยู่นะ
มาแล้วหมอมาแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคน ช่วยช่วย
หมอไปล่าคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีคนมีคน มีคนช่วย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 
หมอไปหมอ
ช่วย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีคนมีคน
คนอยู่ เอาไม่ใช่ ฮัลโหลหมอมาแล้วเออรวมกันสี่สี่หมออ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
ดิม
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเอ้ย
อุ้ยโอ้ยอยากกับสงครามโลก
อุ้ยในกำแพง
วางระเบิดไปไหนอะ
ในกำแพง ในบ้านในบ้าน
อุ้ยหมอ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 
ไอ้ ไอ้ยิงระเบิดเมื่อกี้หมอ
ในบ้านในบ้านหมอหมอ
หมอ
หมอหมอ
หมอในบ้าน ในบ้านเออหมอเวฟเออ
เอ้ ย
อาโอเคหมอ
ดีมากดีมาก่ เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
หมอตายหมดแล้ว
เออเข้ามาอีกตายกันอีกเออ
ใครยิงถังระเบิดวะเมื่อกี้ให้รู้ เฮ้ย โคตรแย่
หมอหมอหมอ
หมอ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 มาหมอมา
อ่าหมอเซลมาแล้ว หมอเซลจะช่วยเหลือผู้คน อะไร
เขารักในการเป็นหมอนะครับคนนี้
ใช่ครับผมรักเป็นการเป็นหมอครับเพราะว่ามันว่ามันมันไม่ว่างดิ
อุ้ยอุ้ยหมอหมอโดนไฟไหม้หมอมียาทาแก้ไฟไหม้ไหม
เฮ้ยในบ้านมีคนเซลเซลในบ้านมีคน
มีหมอเต็ม อะไรอะไรอะไรอยู่ไหนไหนไม่เห็นมีใครเลย
โอ้ยหมอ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 
เอา
หมอหมอมาช่วยหน่อยหมอ
อะไรอะไร
หมอ
เอาแล้วหมอหมออยู่ไหนอะ หาไม่เจออ๋อหมออยู่ด้านล่าง
เฮ้ยมีคนยิงขึ้นมา
ข่อยกำลังสิไปช่วยเด้อ
หมอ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 เร็วเร็วหมอ
หมอมาแล้วหมอมาแล้วเออมีคนช่วยแล้ว
เออ
มีคนช่วยแทนหมอไม่เป็นไร เก่งมากนายก็เป็นหมอได้นะ
นายก็เป็นหมอได้นะ
อุ้ยเยอะเลยหมอ
โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาเลือดไปเลือดไปเลือด
หมอเยอะเลยหมอ
ใคร
ไปเลือดไป
นี่มัน
อุ้ยระเบิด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 
หมอมันระเบิดหมอหมอ
โอ้ยหมอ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 ช่วยหมอ
หมอคนเยอะหมอ
โอ้โอ้โอ้ยหมอเออหมอมาช่วย
หมอ
ขอยาหน่อยหมอ
อืม เอาหมอ เอาเป็นหมอกันจริงปะเนี่ย
หมอหมอไม่ไหว
หมอ
หมอกันอย่างเดียวกด
แล้วหมอ
C ได้นะกด
เซลเซลหลังเซ
C ได้
เฮ้ยเ
ล
เป็นหมอกด
ฮ้ย
C ได้เฮ้ยสู
หมอหมอไม่ไหวแล้วหมอ
เซลขอยาหน่อย
หมอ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 
กด C ได้สูเจ้ากด C ทุกคนกด C ได้นะ
หมอ หมอ
เป็นหมอกด
เฮ้ยมีคนมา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 
C ได้โว้ย
หมอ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 
สวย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 
เฮ้ยเลือดลดกด C ได้
หมอ หมอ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 
กูบอกเลยอ๋อหยอกหยอก กด C เองได้นะ โอเคนะ
หมอ
เออตายไปเถอะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
กูจะหมอ หมอ
สวย
หมอมาสอยแล้วหมอมาสอย
หมอหมอ หมอช่วยหน่อยหมอ โคตรเยอะเลยหมอ
ช่วยอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 มีคนมีคนมีคน
เอาเลยเอาเลยหมอ โอ้ยอู้หมอช่วยช่วยหมอด้วย
ว่างระเบิดไปนู่น
ช่วยหมอด้วย
หมอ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 
เออหมอ หมอ
หมอ
หมอช่วยหมอด้วย
หมอหมอ
เฮ้ยโดนว่ะคว้างระเบิดโดนว่ะ
ช่วยหมอหน่อยหมอเวฟหมอเวฟช่วยช่วยหน่อย
หมอหมอ
ทดสอบ
หมอ
หมอหมอหมอ
ทดสอบ
หมอเวฟข้างหลัง
หมอ
หมอ
หมอเวฟ
เวฟคุณเวฟ
เอาโทษโทษโทษ
หมอหมอ
คุณเวฟไม่ใช่หมอ
หมอเห็ด
หมอ
คุณเวฟไม่ใช่หมอ
เอ้ยดีเป็นไร
หมอหมอ
กำลังช่วยกำลังช่วย
ไอ้เปียเปลี่ยนเปียไม่ใช่หมอ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาเมื่อกี้คุณเวฟจะวิ่งมาถึงอยู่แล้วทำไมคุณเวฟไม่ช่วยผมก่อนวะ
ทุกคนกด C เพิ่มเลือดได้
ไม่คุณเวฟ
เปียไม่ใช่หมอแล้ว
คุณเวฟก็ไม่ใช่หมอแล้วน่ะ
เนี่ยหมอมาช่วยแล้ว เอาไม่ใช่หมอแล้วเหรอ เอา
เปียเนียน
เขาเลิก เวฟเขาเลิกเป็นหมอแล้วเขารำเขารำคาญหมอ
ไม่เป็นหมอเฉย
เอะอะก็หมอเอะอะก็หมอ
เออว่ะเออเป็นหมอดีกว่า
เอาแซวเลิกเป็นหมอทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นหมอหมอ
เฮ้ยเธอเป็นหมอ
ใครจะบอกใครจะบอกหมอเขาจะแถวเนี่ย
หมอหมอหมอ
เฮ้ยแซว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 
แถวแถวคืออะไร ว่าไงหมอดิม
โอ้โอ้โห
ว่าซ่า
ไอ้นี่อีกแล้ว
มาเรามี
วัดซาบอายุ
ไม่ใช่หมอแล้ว เรา
นั่นเป็นหมอคนเดียว
ระวังพวกมันมีอาวุธหนัก
เอะอะก็คิมิโนโตะอย่างเดียวเลยเหรอ
บอกเลยว่าตายแน่ๆ
เอือบ
ข้างหลังข้างหลัง
ฉันตก
ข้างหลังมาทั้งหน้าทั้งหลังเลย ปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดเข้าไป ปาระเบิดเอาเออ เอื้อหมอตายหมอนอน บึ้มดิบึ้มดิเออหมอเก็บได้ว่ะข้างในอ่ะไม่มีคนแล้วมาช่วยหมอเร็ว
โอ้โหสามตัว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เร็วเร็วไม่มีคนเร็วเร็วเร็ว
จริงปะเนี่ยเฮ้ยเราเฮ้ยยังห้าห้าเสมอเฮ้ยเรามีสิทธิ์เสมอ
เอาหัวเราะทำไมเนี่ยสงครามไหมเนี่ย
ไม่ดิ
ไม่สกอร์
เขาห้าห้าเมื่อกี้
เรา เราเราต้องมีสิทธิชนะดิสิทธิเสมออะไร
อ่า โอ้หมอหมอช่วยไปสองพันเจ็ด
หมอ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 
หมอมาแล้วหมอมาแล้วอยู่ไหน
หมอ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
หมอ
เขาแผ่นสะดุดป่าวะ
หมอ หมอ
เว็บหมอ
ใคร
ไม่ต้องชง เพราะเรากินนมกล่อง
อุ้ย
อ๋อ
หมอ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 
ไม่ไม่ต้องเรียกหมอหมอไม่ช่วย
หมอเอ้า
หมอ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 
หมอหมอ
เอาแล้วแล้ว
หมอหมอหมอ
เว็บโดดไปไหนหมอ
เรียกหาหมออ่ะหมอตาย
อ้าว
โอ้โห
โอ้
เอ้ย
พวกนายทำได้ดีมาก